Every day is a hustle day. I don't know if I can stand In this life, so I pray.
ไอ้เมื่อคืนไปนี่มาเว้ยไอ้
เล่นกับหอยอีกแล้วอี
พิษณุโลก <laughs> ไปพิษณุโลกมาเว้ยแล้วก็เมามาก็เลยชนแก้วกับไอ้เจสันอ่ะแม่งแก้วแม่งแตก
อ่า
นิ้วแม่งแบบว่าหลุดไปเลยอ่ะ
จริงวะ
ไม่ใช่นิ้วหลุด
บอกแล้วอย่าไปเล่นกับมันมันตัวใหญ่
คือเขาเรียกว่า เออนั่นแหละเฉือนนะเหมือนมึงบาดเฉือนอ่ะเขาเรียกอะไรวะ slice your finger off อ่ะ
โอ้โหมีแปลให้ด้วย
<laughs>
For living this life, for living this life. Every day is a hustle day.
เออมึงดูอะไรอยู่วะ
ดูเนี่ย ชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
เออน่ารักดีวะยาย่าใช่ไหม
นี่เขาเรียกยาย่ายาย่าเนี่ย
เออ
อูรัสยา
อยู่ในหลุมมันโดนฝังจิตมันพัง มีผนังอยู่สี่มุมไม่มีทางออก
เป็นคนยังไงวะโอ้ย
ขนาดนั้นแหม อายุเป็นลูกมึงได้แล้วมา
จริงเปล่าวะ
มางั้นมึง
อายุเท่าไหร่วะ
Born in night เปิดหนึ่งเก้าเก้าสามอ่ะ
No man she can't be my girl No
<laughs> เออมึงไปออกงานเป็นเซเลบเซเลบอะไรมึงเนี่ยมึงเจอเขาบ้างเปล่าวะ
ก็เจออยู่ทีนึงเว้ยแต่มันก็จำไม่ค่อยได้อ่ะ
โอ้โห
อืมแต่ก็
จำซะนะเขาหน้าทักเขาซะด้วย
แต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยจะจำได้ละ
นะ สิบแปดเอง
อืมเท่าหลานกูเลยอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยบอกอายุกูเลยหรือเปล่า <laughs> เห็นแล้วแบบว่าน่ารักดีนะ
มาก
เออดี อยากทำอะไรเขา สักอย่างอะ เราน่าจะทำอะไรเขาเขาเป็นคนอะไรนะเมื่อกี้ว่า
คนนอร์เวย์เกิดชลบุรี
คนนอกไม่เกิดชลบุรี
<laughs> ใช่ไหมเนี่ย
โอเคเออขาวๆนี่ก็น่าจะเป็น snowfish อะไรอย่างเงี้ยนะ
ชอบขาวๆเนียนๆ
ใช่ใช่เนื้อเนื้อมันขาวๆไงปลาปลาพูดถึงปลา
อ๋อโอเคโอเค อ๋อปลาโอเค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 ได้ได้ได้
<laughs> นะก็น่าจะเอาแบบว่าสตรอเบอรี่ซอสให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
พี่เลนอีกแล้ว
หวานหวานดีไงหวานหวานเปรี้ยวๆก็น่าจะเข้ากับเขาลองดูดิ
จริงเหรอ อื มชอบคนประมาณเปรี้ยวๆ
นะ เออไม่เคยทำเหมือนกันต้องลองดู
<laughs> ไม่เคยทำโอเค นั่นก็ตัดไปลองมา
<laughs> เออก็ต้องก็ต้องนะก็เปรียบกับผู้หญิงก็เป็นปลาสีขาวๆแล้วเราก็เป็นซอสสตรอเบอรี่อยู่รอบๆอะไรอย่างเงี้ย
กระแดะวะ
<laughs> เออแต่ก็ต้องลองดู
เดี๋ยวไปทำกันเลย
อืมก็เราก็จะทำไอ้ snowfish กับสตรอเบอรี่ซาเต้นะครับก็เราจะเรียกว่า
อืม
Snow White
แล้วแต่เลยครับเอาเลยครับ
นะเรียกว่า Snow White แล้วกันก็เดี๋ยวส่วนผสมมีอะไรเดี๋ยว หาคนสวยๆน่ารักน่ารักเข้ามา เอามาให้ดูหน่อยสิ นี่นะครับ พี อาร์ ของเรานะครับ น่ารักไหมครับ <laughs> น่ารักที่สุดในโลกเลย นี่แน่นอนต้องมีปลานี่นี่เขาเรียกว่าปลาหิมะหิมะ
ไปมาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับชิ้นนี้
อืม
แล้วก็มีพริกไทยมีกระเทียมนะครับ แล้วก็ใช้เนย
กระเทียม มีเนยก็เนยธรรมดานี่แหละ
เด็กก็ชอบเนยมากอะไรต้องมีเนยทุกอย่าง
ถูกถ้าใส่เนยเยอะๆแล้วมันก็จะอร่อยสำหรับกูนะ
อ่า อ่า
<laughs> กูไม่รู้ว่าใครอร่อย
ใจวายเร็วด้วย
<laughs> กูชอบ เออให้มันตายมันเลยนี่สตรอเบอรี่สำคัญเดี๋ยวหั่นให้ดูก่อน
ทำเลย เสียงเขียงนี่ดังมากนะ
มันเป็น
<laughs>
<laughs> มันเป็นอันนั้นว่ะเขาเรียกอะไรไม่ใช่เขียงอ่ะเขาเรียกอะไรว่ากระเบื้อง
ทำไมเป็นสตรอเบอรี่ด้วยอ่ะอย่างอื่นไม่ได้เหรอ
มันสตรอเบอรี่มันก็หวานนะมันหวานแล้วก็มันเปรี้ยวในตัวเดียวกันมันก็น่าจะ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่หน้ามันนะมันจะหวานไหมล่ะ
ไม่รู้มันก็คงจะเปรี้ยวอ่ะเดี๋ยวก็คงจะใส่
อันนี้ของอะไรของจีนนะสิ
ไม่รู้เหมือนกันกูซื้อที่ไอ้อะไรนะท็อปอ่ะ
โอเคแล้วพอเอาเราหั่นแล้วเนี่ยจะทำอะไรต่อ
เออก็เดี๋ยวต้องเอาปลาไปอบก่อนสักสิบห้านาทีนะอบกับไวน์อ่ะ
อืม อือฮึ อ่า
แล้วก็เกลือหน่อยอ่ะเอาเกลือเยอะๆหน่อยจะได้เค็มๆ
อ่าฮะ ได้
<coughs> ใส่ปลากับไวน์นี่ มีคนถามมาว่าไม่เมาเหรอวะ
<laughs> มันจะเมาได้ไงอันนี้เราใส่เข้าไปในเตาอบมันก็ระเหยหมดแล้วแล้วก็คือ
ฮะ เออ ใช่
กลิ่นของไวน์ก็ทำให้เข้ากับเนื้อปลาที่สุด
มันก็ ถูก มันเป็นน้ำผลไม้เน่าด้วยมันก็จะอร่อย
<laughs> พูดซะ ไม่เหลืออะไรเลย
จริง
This life, so I pray.
หั่นให้มันเท่าๆกันหน่อยอันนี้ใหญ่อันนี้
เฮ้ยมันเป็นไรเว้ยพออยู่ในท้องก็เหมือนกัน
เล็กอันนี้
อ่างั้นเอาแบบชิ้นแบบนี้แล้วกันนะ
อ่า
อ่าเลือกเลือกเลือกหน่อย
Every day is a hustle day.
ปากไปไหนมาบ้างแล้วเนี่ย
<laughs> โอเคเดี๋ยวเอาปลาไปอบก่อนแล้วกัน
ได้โอเคมา
ไม่มีอะไร
โอเคครับเดี๋ยวเราปลานะครับโรยเกลือพริกไทยนิดนึง เกลืออีกหน่อยนะครับ เอาไวน์ขาวใส่ในถาด ให้พูนๆเดี๋ยวเอาฝาปิดแล้วใส่เตาอบนะครับ ใส่มาหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับสิบห้าที แล้วก็ปลาก็จะสุกกำลังชุ่มๆเลยแล้วก็เนื้อสีขาวๆนุ่มๆนัวๆเหมือนน้องเขา
Every day is a hustle day. I don't know if I can stand In this life, so I pray.
กลับบ้าน ไอ้ขี้งก ลูกชิ้นลูกเดียวทำเป็นหวง ที่ชาติก่อนมายืมเงินค่าทั้งสองตำลึงสามเฟืองข้าไม่ว่าอะไรเลย
ทวงแล้วเคยได้หรือเปล่า
ไม่เคย
ไม่เคยแล้วยังกล้าทวงอีกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืมอีกเลยนะเดี๋ยวยืมอีกนะ
เดี๋ยวเจอกัน
ผลไม้มาแล้วจ้า
ไปเถอะนู่นเลยไปขายที่อื่นเลย
เอามาดิ
หยุดนะหยุด
ไม่รู้ว่า
ตามมานานแล้วเนี่ย
น่านะหมาจรจัดอยู่นี่
ไหน
แกตายแน่เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไร ก็ไอเนี่ยแหละมันจ้างมาจับแกสิก็เป็นหนี้เขาอยู่ไม่ใช่เหรอ
เป็นหนี้คนใช้กี่ชาติก็ไม่หมด แต่หนี้รถใช้หมดแน่
รถเขา โอ้ย นี่นี่นี่ตังตังตัง
Soon, you will be able to cure old age. We will engineer cleaner water and harvest new forms of energy. For six weeks, six visionary directors bring their personal touch to six stories that could change everything.
This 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 is Breakthrough.
A global television event starts November seventh, Saturday night at ten on the National Geographic Channel and National Geographic H D.